หมู่บ้านจัดสรรและอาคารชุดซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งมีไม่ต่ำกว่า 300 โครงการ และพี่น้องประชาชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องการความรู้ในเรื่องนี้ค่อนข้างมากค่ะ มีปัญหาในการจัดการดำเนินการในหมู่บ้านเป็นซะส่วนใหญ่นะคะ จนบางครั้งก่อให้เกิดปัญหาภายในหมู่บ้าน ดิฉันเห็นว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้ก็จะเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย จัดสรรที่ดินในเรื่องของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรจึงได้เกิดเป็นหัวข้อสัมมนาในครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ โอกาสนี้ดิฉันขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามาร่วมในโครงการสัมมนาครั้งนี้นะคะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะดิฉันขอเปิดการสัมมนาเรื่องความรู้เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและอาคารชุดขอให้การสัมมนาครั้งนี้ดำเนินลุล่วงไปด้วยดีและบรรลุผลสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอขอบคุณสสนิตยามีศรี มาณที่นี้นะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่การบรรยายในลำดับถัดไปนะครับผมก็อยากจะเชิญบุคคลท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้ดูแลในพื้นที่ อบต.บางโฉลงนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่ทราบถึงปัญหาเกี่ยวกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ประชาชนได้เข้าไป ร้องเรียนนะครับต่อท่านลำดับถัดไปผมขอเชิญนายกอบต.บางโฉลงท่านชอุ่มแตงโสภาขึ้นกล่าวถึงปัญหาสักเล็กน้อยครับขอบคุณครับ
ครับก็ เรียนท่านสสนิตยามีศรี ท่านอาจารย์คณิน อิทธิศักดิ์ชานนท์ ผู้ร่วมสัมมนาผู้จะเป็นวิทยากรจะให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ผมในนามของเจ้าของพื้นที่นายกจุ่มแตงโสภา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลง ผมรู้สึกได้รับเชิญและผมดีใจ ที่คณะกรรมการกรรมาธิการรัฐสภาเรื่อง หมู่บ้านจัดสรรอาคารชุด เรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น ซึ่ง ในบริบทถึงการที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนตอนนี้ขึ้นมากมายโดยเฉพาะตำบลบางโฉลงหมู่ที่5ขึ้นพรึบเลยหมู่บ้านจัดสรร ซึ่งมีพี่น้องต่างจังหวัดเข้ามา ต่างพื้นที่เข้ามาเรามาอยู่กันอย่างมากมายประชากรถึง 40,000 กว่า ประชากรแขวงอีกร่วมแสน ซึ่งบางโฉลงรับหนักมากในด้านบริการสาธารณะเรื่องขยะเรื่องขนส่งมวลชนรถติดมากมายทีนี้วันนี้เราจะได้รับความรู้จากท่านวิทยากรจากอาจารย์ เรื่อง หมู่บ้านจัดสรร อาคารชุด นิติบุคคล ซึ่งวันนี้ท่านจะได้รับความรู้อย่างมากมายมีอะไรให้ถามเลยเพราะปัญหาของตำบลบางโฉลงที่ได้รับอยู่ผมไม่ได้ในนามผู้บริหารได้รับเรื่อง ร้องเรียนมากมาย ฟ้องร้องกันในโรงในศาล เรื่องว่าหมู่บ้านจัดสรรนี่ทำอะไรได้บ้าง ในบ้านปลายชีวิตของมนุษย์ ก็อยากจะอยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นมีบ้านที่มั่นคง แต่เมื่อไปอยู่แล้วเกิดปัญหามากมาย หมู่บ้านจัดสรรทิ้งขายเสร็จเรียบร้อยทิ้ง ให้นิติดูแลกันเอง แต่ กฎหมาย เรื่องหมู่บ้านจัดสรร ทำอะไรได้บ้าง ซื้อบ้านแล้วจะเปิดเป็นออฟฟิศได้ไหม จะไปที่อบรมสัมมนาได้ไหม เปิดอู่ได้ไหม เรื่องนี้มันมีลำดับขั้นของมาร้องเรียนกันมากมายฟ้องร้องกันในศาล ซึ่งเต็มศาลมาหมด เรื่องความเป็นอยู่นอกจากจะให้มีความสุขในการอยู่อาศัยแล้วจะต้องมามีเรื่องขุ่นหมองข้องใจกันอีกทำให้เกิดแต่ความสามัคคีกันในหมู่บ้านตัวเอง นะครับ วันนี้ท่านได้รับโอกาสแล้วท่านจะรับความรู้จากวิทยากรท่านอาจารย์ของเรา ซึ่งเป็นตัวหลัก